นะคะขับไปเลยก็ได้ค่ะเอานะหนึ่งสองสาม โอเค
ใช่ปะเอาเลยใช่ปะ
เอาอะไรมาเอาเอาเลโก้ก่อนเลยก่อน
อ่ะ พี่โอบครับวันนี้มาร่วมงานของเลโก้ส่วนตัวเราเป็นสาวกในการแบบเล่นอะไรอย่างนี้อยู่แล้วไหมครับ
ใช่ครับ ปกติเนี่ยเราเป็นสาวกในการเล่นเลโก้อยู่แล้วครับบางทีเนี่ยต่อจนถึงขั้นแบบว่าข้ามวันข้ามคืนกันเลยทีเดียวใช่ครับผม
เออ เออ
อืม
ก็บางทีเนี่ยบางตัวขึ้นอยู่กับความยากครับ บางวันเนี่ยเคยต่อไปมากสุดประมาณ สามสี่ วันอะไรเงี้ย
เออ
ที่จริงการเล่นเลโก้เนี่ยมันมันช่วยช่วยเสริมทักษะหรือเพิ่มมาเสริมความคิดเนี่ย
จริงๆแล้วผมว่ามันเป็นการสร้างสมาธิให้กับคนมากๆนะครับ คือเวลาเราต่อเนี่ยเราแทบจะโฟกัสแต่ตัวตัวจิ๊กซอว์หรือตัวเลโก้อันนี้โดยเฉพาะเลยเราแทบจะไม่ได้จับมือถือเลย คือมันมีวันหนึ่งที่แบบทุกคนโทรมาแล้วโอบแบบว่าไม่ได้แบบ ไม่ได้รับโทรศัพท์เลยหรือไม่แทบจะไม่ได้ตอบไลน์เลยเพราะผมนั่งต่อเลโก้อยู่ไปเรื่อย
เออ ที่จริงเราเริ่มต่อเลโก้ตั้งแต่อายุกี่ขวบอะ
ๆโอ้ยจริงๆก็ต่อมาตั้งแต่แบบ ตั้งแต่เด็กๆนะครับ
เออ
ใช่คือเหมือนกับว่าแต่ละคนเวลาแบบที่บ้านซื้อแบบ คือพ่อกับแม่ก็จะซื้ออะไรมาฝากอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วคือหรือแบบว่าคนอื่นๆจะซื้อของมาฝากก็จะส่งมาเป็นเลโก้อะไรอย่างงี้ครับ
อ่า ที่ ยุยัง
ทุกวันนี้ยังต่ออยู่ครับอาทิตย์ที่แล้วสองอาทิตย์ที่แล้วเพิ่งต่อ Guardian of the Galaxy เสร็จ
ต่อตัวที่ที่มาต่อยากที่สุดในชีวิตที่ต่อได้สำเร็จคือตัวไหน
จริงๆโอรู้สึกว่ามันมีตัวหนึ่งที่ต่อยากมาก มีคนเคยขู่ไว้ว่าต่อกันเจ็ดวันวันละประมาณสี่ชั่วโมงแต่ว่ายังต่อไม่ยังไม่ได้เริ่มต่อ
เออ เออ
ชื่อตัวว่า Black Panther ครับ
เออนี่นี่คือคือ
ใช่
goal ของเราไหมที่อยากจะต่อ
ยังไม่ได้ต่อยังไม่ได้ต่อเลยยังเป็นวางกล่องวางตั้งอยู่ที่บ้าน
แต่ก็เป็น goal ของเราที่จะต้องทำให้ได้
ใช่แต่ว่ามันมีอันนึงที่ challenge กว่า
อ่าฮะ
คือแม่แม่โอบเขาคือโอบเคยมีสนามบอลโอลด์แทรฟฟอร์ดอยู่
เออเออเออ
เป็นเลโก้โอลด์แทรฟฟอร์ด
ใหญ่มาก
แล้วแม่เนี่ยเขาเหมือนกับว่าเขาเห็นว่ากล่องมันผุ
เออ
ทีนี้ด้วยความที่เขาคิดอะไรของเขาอยู่ก็ไม่รู้เขาอ่ะเอากล่องทั้งหมดอ่ะ ทิ้งไปเอาคู่มือทิ้งไปแล้วก็เอาจิ๊กซอว์ทั้งหมดอ่ะฉีกเสร็จปุ๊บแล้วเทรวมกันอยู่ในกล่องเดียว
เลย
โอ้
เพื่อเป็นการทำ challenge
แล้วจะทำยังไงอ่ะ
เป็นการทำ challenge ทุกวันนี้ยังอยู่ในกล่องนั้นอยู่เลยใช่โลกก็ยัง
เออ ไม่ได้ไม่ขึ้นโครงไม่ขึ้นอะไรเลย
ยังไม่ได้ขึ้นโครงอะไรเลยโอก็เลยรู้สึกว่าโอก็บอกแม่ว่าแม่เสื้อผ้าหรืออะไรทุกอย่าง
เออ
ทำได้หมดเลยนะ
เออแต่อันเนี้ยขอ
เออ
อันเนี้ยแม่เลโก้ทำทำไม
ยอม เออ
ใช่ประมาณนี้
อ่ะพี่โอบช่วยฝากหน่อยครับเพราะเป็นการศูนย์รวมของกับตัวน้องการ์ตูนต่างๆที่แบบคนที่อยากสรรหาเก็บสะสมอะไรอย่างเงี้ย
ก็ ใช่ครับผมทุกวันนี้นะครับเลโก้เนี่ยเป็นที่ฮิตมากๆเลยสำหรับใครหลายๆคนนะครับผมบางตัวเนี่ยซื้อแล้วก็คือหมดแล้วก็คือหมดเลยบางตัวเนี่ยก็คือราคาขึ้นกันเยอะแยะมากมายวันนี้เนี่ยคือเลโก้เขา collaboration กับตัวดิสนีย์ครบรอบหนึ่งร้อยปีพอดีมีตัวละครน่ารักน่ารักออกมาเยอะแยะไปหมดไม่ว่าจะเป็นมิกกี้เมาส์มินนี่เมาส์หรือว่าตัวละครต่างๆนะครับผมผมรู้สึกว่าแต่ละตัวเนี่ยมีความน่ารักในของตัวเองหรือว่าจะเป็นเลโก้ที่มีสไตล์เท่ๆไม่ว่าจะเป็นเลโก้เทคนิคหรืออะไรอย่างงี้ก็ตามแล้วก็อยากจะฝากด้วยนะมีของแบบเยอะแยะให้ทุกคนมากมายได้เลือกสรรกันจริงๆเพราะฉะนั้นมาช้อปปิ้งกันครับ
อ่าเอาพี่โอบช่วงนี้
ครับผม
เหมือนยิ้มแย้มแจ่มใสขึ้น
ว่าไงจ๊ะน้องโก้
ช่วงนี้โอเคครับผมก็
ลับมายิ้มได้อีกครั้งเลยนะ
กลับมาอีกหนึ่งอาทิตย์แล้วเนาะเราสัมภาษณ์กันทุกหนึ่งอาทิตย์
โอเคกำลังจะสัมภาษณ์พอดีเออเดี๋ยวดูแลให้จ้ะ
ใช่ใช่ใช่กลับมาแบบ ตั้งใจทำงาน
ดีขึ้นเรื่อยๆใช่ดีขึ้นเรื่อยๆ
อืม
ได้ค่ะได้ค่ะ
ครับผม
แต่ว่ามันก็ยิ้มออกได้มากขึ้นกว่าเดิมไหม
ช่วยไหมอันนั้นที่รัก
ยิ้มออกได้มากขึ้นกว่าเดิม ก็พยายามยิ้มอยู่ทุกวันนี้
อ่า <laughs> ทำไมต้องใช้คำว่าพยายามครับ
ใช่ ไม่ก็คือทุกคนก็อยากเห็นเรายิ้มไงเราก็แบบว่า
เออ
คือเรา มันเป็นช่วงที่เราจะต้องเขาเรียกว่าอะไรเดินผ่านจุดต่างๆมาอะไรอย่างงี้ใช่ครับ
อืม แต่ว่ามันก็ได้กำลังใจที่ดีค่อนข้างจะเยอะเหมือนกันเนาะ
เยอะเลยเยอะแยะมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามทุกวันนี้เดินห้างหรืออะไรอย่างเงี้ยมีคนเดินเข้ามาบอกเนี่ยจับมือแล้วบอกว่าสู้ๆนะอะไรอย่างเงี้ยอยู่ตลอดเลยอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับ
แล้วเราเราเราตอบเขาไปว่าไงว่าผมไม่ได้เป็นไรนะครับอะไรอย่างงี้ป่ะ
บอกว่าก็ได้คือเขาเขาเขาบอกเราสู้ๆเขาให้กำลังใจเราก็บอกว่าขอบคุณครับอะไร
<laughs>
อ่า
อย่างงี้ครับใช่ใช่
เออ
ได้เห็นกำลังใจที่ทุกคนมอบให้เป็นยังไง
เป็นไงบ้างเออ
เยอะเลยรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่เราแบบว่าหาสิ่งเหล่านี้ไม่ได้แล้วนะเพราะว่าปกติเนี่ยคือเรารู้สึกว่ามันแบบมันเป็นกำลังใจในชีวิตเราเหมือนกันคือมันเป็นเหมือนสิ่งที่เติมไฟในชีวิตเราเหมือนกันอะไรที่เราเคยรู้สึกว่าเฮ้ยเราท้อเราเหนื่อยหรืออะไรอย่างเงี้ยวันหนึ่งมีคนมาให้กำลังใจเราก็แบบอยากจะลงไปทำมันให้เต็มที่อยากจะเป็นแบบว่าคือเขาคงเห็นเราแบบดูแบบยิ้มน้อยหรืออะไรอย่างเงี้ยแหละแต่จริงๆคือเราก็พยายามอยู่พยายามแบบโอเคขึ้นในทุกๆวันไม่ใช่แบบว่าเราจะเศร้ากับมันไปเรื่อยๆไม่จริงหรอกครับคือโอบรู้สึกว่าคนเราต้องใช้ชีวิตต่อ
อ่า เออจริงๆคิดไหมว่าวันหนึ่งจะมาถึงจุดที่แบบว่าพอเขาเขามาให้กำลังใจเราเยอะมากมาย
คือกำลังใจ
เฮ้ยจริงๆแล้วปกติเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามเนี่ยก็คือจะมีแฟนคลับมาคอยให้กำลังใจอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นเรื่องการทำงานเฮ้ยอย่างใน
ขนาดนี้
ไลน์ Square หรืออะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมีคนมาบอกว่าพี่โอบวันนี้ทำงานสู้ๆนะขอให้เป็นวันที่สดใสของพี่โอบนะอะไรอย่างเงี้ยก่อนหน้าจะเกิดเหตุการณ์หรือว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรก็ตามอะไรอย่างเงี้ยครับเป็นปกติอยู่แล้วเราก็รู้สึกว่าเออมันเหมือนแบบมันเป็นการฮีลใจกันในระดับแบบมากๆเลยอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ครับแต่ว่าโสดแล้วแซ่บเหมือนกันนะเราอ่ะ
ใคร
อ่า
รูปก็ไม่แผ่วเลยนะในอินสตาแกรม
อ่า
ก็ไม่ได้โชว์อะไรเลยทุกคนมานั่งโฟกัสเอง
อะไรเงี้ย เออยังไงครับ
อ่า
คือละ
อันนี้เป็นรูปเก่าหรือรูปใหม่หรือรูปอัปเดตล่าสุดยังไงครับ
จริงๆแล้วก็เป็นรูปที่ค่อนข้างอัปเดตอยู่นะ
อ่า
ก่อนที่จะตัดผมสั้นอะไรอย่างงี้ใช่ใช่ก็อยากจะเปลี่ยนลุคบ้างหรืออะไรอย่างเงี้ยก็คือแต่ว่าปกติเนี่ยเราก็แบบว่ามีลงบ้างอยู่แล้วอะไรอย่างงี้แต่คือบางคนเขาก็โฟกัสอย่างอื่น
อืม เออ
เกินอ่า
เออแต่ไม่ได้ไม่ได้ตั้งใจโชว์ใช่ไหมครับว่าแบบ
ใช่ ไม่ได้ตั้งใจไม่ตั้งใจตอนถ่ายไม่ได้คิดอะไรไม่ได้คิดอะไร
เออ เออ
พอโดนแซวเยอะเขินไหมอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ อะไรนะ
เขินไหมโดนแซวเยอะโดนโฟกัสอะไรอย่างเงี้ย
คือเวลาคุณคุณโดนโฟกัสอ่ะเขาโฟกัสจุดอ่ะ
เราก็เลยคือบางทีตอนแรกเรางงก่อนว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเราหรอหมายถึงว่าทำไมคนถึงมาโฟกัสที่มือเราแบบว่า
จุดอ่ะ
อ๋อคิดว่าคอมเมนต์เยอะกว่าเดิมอะไรอย่างงี้
เออ ใช่แบบว่าเฮ้ยทำไมคนมาโฟกัสที่มือเราว่า
เออ
เออ
เกิดอะไรขึ้นวะคือแล้วเราก็เลยแบบว่าถามทุกคนว่าทำไมหรอการที่เราแบบว่าแบบการที่เรามีมีเส้นเลือดที่มือเยอะมันเป็นยังไงหรอคือมันมันเกิดความรู้สึกอะไรกับพวกเขาหรออะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าโอ้ยดูแล้วมันแบบมันแบบมันขาอ่อนอะไรอย่างเงี้ยโอ้โห
เออ
อ่า
มันขาอ่อนยังไงวะอะไรอย่างเงี้ย
หรือหรือบางคนอาจจะกังวลว่าเราผอมเกินไปจนเห็นเส้นเลือดที่มือชัดเกินไปหรือเปล่า
ไม่หรอกคือบางคนเขาก็แบบเห็นแล้วเขาก็รู้สึกว่าเฮ้ยบางคนก็เป็นพยาบาลเนาะเขาบอกว่าโอ้โหเส้นเลือดแบบนี้นะมันหมั่นเขี้ยวมากเลยมันอยากแบบเปิด
เออ
ไอ วี ที่เส้นเลือดเลยอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับผมประมาณนี้
ได้ครับ
นอก
ใช่
อืม
สังเกตตัวเองไม่โอบนอกจากเส้นเลือดที่มือแล้วมีบริเวณไหนที่แบบรู้สึกเส้นเลือดขึ้นชัดเหลือเกินอะไรเงี้ย
ขอบคุณครับ
ที่เท้าครับ
จริงเหรอ
ใช่ คือปกติถ้าสมมติว่าเราใส่รองเท้าแตะอะคือปกติอะที่เท้าไม่ชัดกว่าที่มืออีก
อืม อ่า
เอ
เออ
อ
แต่ไม่มีอะไรที่มันเป็นคอมเมนต์ที่หยาบคายมา
ไม่มีไม่มีเขาก็แบบมีแซวอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าแซวว่าโอ้ยที่มือชัดขนาดนี้ที่อื่นจะชัดขนาดไหนอะไรอย่างเงี้ย
อานั่นแหละ
เอ่อ แล้วเราตอบไปว่าอะไรครับที่อื่นชัดอะไร
จักจักกะจี้ไหม
ที่เท้า
อ๋อ
ใช่ที่เท้า
อันนี้เราแบบหลังๆนี่แบบคือโชว์ซิกแพคอะไรอย่างเงี้ยคือแบบ
ไม่โชว์ไม่โชว์
มันเป็นมันเป็นธรรมชาติของเราหรือว่าเราตั้งใจแบบว่าอยากจะแบบคืนกำไรให้กับแฟน
คือเวลาคนมันมีบ้างมันก็แบบมีวับวับแบมแบมบ้างเป็นเรื่องปกติอะไรอย่างเงี้ยครับ
ๆเออ หรือว่าเป็นเพราะเราเที่ยวทะเลบ่อย
ใช่ไปเที่ยวทะเลบ่อยใช่ครับ
<laughs> แต่ว่าโสดอ่ะในฐานะการันตีหน่อยว่าโสดแล้วแซ่บจริงไหม
โสดแล้วแซ่บจริงไหมหรอไม่รู้ให้ทุกคนเป็นคนตัดสินเอาแล้วกัน
เออ
อ่า
เออประมาณนี้
พี่ว่าแซ่บเกินร้อย
ไม่รู้เราก็ไม่ได้กล้าพูดอะไรขนาดนั้นหรอกใช่ครับ
ครับขอถามถึงซิงเกิลที่สองหน่อยครับเป็นยังไงบ้างครับ
อุ้ย
อืม
ครับก็ซิงเกิลที่สองนะครับเพิ่งถ่าย เอ็ม วีไปเมื่อวานก็คาดว่าน่าจะปล่อยประมาณกลางเดือนหน้าครับผมประมาณช่วงประมาณยี่สิบอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ถ่าย
เออ เออ อืม อ่าฮะ
เอ็ม วี มาแล้วแล้วก็รู้สึกว่า ภาพสวยเนื้อเรื่องดีอะไรอย่างเงี้ย
เออ ใครเป็นคนใครเป็นคนกำหนด story เอ็ม วี นี้
ใครเป็นคน story ใครเป็นคนคิด
เออ
story อะครับคือเราก็ให้ทางทีมงานครับผมคิดมาเป็นทางผู้กำกับเขาคิดมาอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็มาตกลงกันว่าเอ้ยจะเอาเป็นแบบไหนแบบไหนอะไรอย่างงี้ครับ
เออจะ เออ แล้วมีส่วน ส่วนใส่ไอเดียอะไรไปเยอะมากน้อยขนาดไหน story
ใส่ไอเดียไปจริงๆแล้วตอนแรกเนี่ยเราให้เป็นความคิดเขาเป็นหลักเลยตอนแรกแล้วก็คือเราก็รู้สึกว่าเอ้ยเราอยากจะแก้แก้จุดนี้หรือเราอยากเพิ่มจุดนี้ลงไปอะไรอย่างเงี้ยครับผมเราก็เลยแบบว่ามาคุยกันแล้วก็เจอกันตรงกลางมันดีตรงที่แบบเราทำงานกับเขาง่ายอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม ซิงเกิลนี้จะเป็นยังไงเนื้อหาของเพลง
แล้วเพลง
ครับ <laughs>
กลัวไหมกลัวไหมกลัวคนจะจับมาว่าเออมัน
เออก็แบบ เออคนคนจะมา relate กับชีวิตเราไหม
มันมีอยู่แล้วล่ะ
อ่
แต่
เออ
า
ว่าคือเราก็รู้สึกว่าเดี๋ยวรอฟังกันละกัน คือมันก็จะเป็นเพลงอีกเพลงหนึ่งที่ทุกคนน่าจะได้เห็นโอบในอีก
อ่า
part หนึ่งคือเพลงนี้เนี่ยน่าจะเป็น
เออ
part ในการโฟกัสด้านการร้องมากขึ้น
อ่าฮะ
คือรู้สึกว่าเพลงนี้คือเราเคยเราเคยบอกว่าเราอยากจะให้คนได้เห็นศักยภาพในการร้องเพลงของเรา
อ่า
เราก็เลยแบบว่า อยากร้องเพลงที่มันแบบให้มันดีอ่ะแล้วคือโปรดิวเซอร์แต่งมาเขาก็บอกว่า
อ่า
เออน่าอยากร้องเพลงยากไม่ใช่เหรออ่านี่ไง
เอ
ยากพอไหมอะตอนโอบอัดเสียวปวดหัวเลยเขาบอกว่าโอ้พี่ผมก็ไม่คิดว่าจะยากขนาดนี้เนาะ
อยากเลย เนี่ย
แล้วมันก็มีการเล่าเรื่องด้วย การสื่อสารด้วย
อ่า
มันก็เลยค่อนข้างยาก
เราจะมาแนว vocal เลยเหรอ
ไม่ถึงขนาดนั้น เดี๋ยวรอดูก็แล้วกันโอบรู้สึกว่าเพลงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเพลงที่โอบแบบ ชอบแล้วก็ตั้งใจทำกับเพลงนี้มากๆ คือรู้สึกว่า กระสุนเรามีจำกัดเนาะ
อ่า
หมายถึงเวลาเราลงแรงลงเงินไปอะไรอย่างเงี้ยมันค่อนข้างมีจำกัด
อ่า
เราเลยอยากจะทำให้ทุกๆอย่างเนี่ยมันเกิดจากความตั้งใจและความชอบของเราจริงๆ
โอ้พอตั้งใจมากๆเรากดดันไหมในการทำงาน
ไม่กดดันหรอกครับ
น่าจะเป็น
อย่างที่โอบอกว่ามันเกิดจากความชอบเรามากกว่า คือวันหนึ่งเราทำเพลงนี้ไปแล้วเรารู้สึกว่าอีกสิบปีข้างหน้าเรากลับมามองแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยเรายังชอบผลงานชิ้นนี้ของเราอยู่เราก็รู้สึกโอเคแล้วนะ ไม่ว่า feedback มันจะออกมาเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยคือเราชอบมันก็จบแล้ว
แต่ไม่ได้เอาเรื่องราวล่าสุดใส่ไปใน
เออ
เอ็ม วี อะไรอย่างงี้ทำให้
อะไรนะอะไรนะ
มันเกี่ยวไหมมันเกี่ยวไหมมันมี
เรื่องราว
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
เออ
ไม่เกี่ยวไม่มีไม่มี
อ่าถ้าเกิดมีใครเกิดเอามาโยงอ่ะ
เออ
อันนี้มันเป็นเรื่องของการตีความของแต่ละคน
เออ
ใช่เราไม่สามารถไปห้ามความคิดใครได
ตอบดีว่ะ เอ้อจะได้เห็นเออเมื่อไหร่ครับ
ได้ช่วงประมาณกรกฎาคมครับผมคือเดี๋ยวโอบจะต้องคือเมื่อวานเพิ่งถ่าย เอ็ม วี เสร็จเนาะแล้วเราก็เลยอยากจะคือเพลงนี้เราทำมาสักพักนึงแล้วเราอยากจะปล่อยให้มันไปสู่สาธารณชนเป็นที่สักทีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับ
โอเค
อ่ะโอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ก็เก้าแต่รูป
ได้เลย
เอาประกบตัว
ไม่ใช่
อ่ะโอ้พี่ขอหนึ่งสองสาม อ่ะโอ้พี่ขออีกทีหนึ่งลูกหนึ่งสองสาม ขอถ่ายรูปค่ะ
อ่า
ประเด็นคือ จะจะบล็อกโอบไง พี่โอบแล้วประกอบก็เป็นห่วงเธอมากเลยนะ เออเขาโทรมาหาพี่
พี่โอพี่โอฝั่งนี้หน่อย
โอเป็นเด็กดีไง
เออ
เอานี้ฝั่ง
อ่ะออกเดี๋ยว
พี่โอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะโอบ โอเค
เขาถึงขั้นโทรมาฝากฝังกับพี่เลยนะเมื่อกี้อ่ะก็งงว่าประกอบโทรมาทำไมหน้าพี่บอก
โอบกล้อง